กลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการพักกลางวันกับความรู้มันส์ๆใน 5 นาทีกับผมครูเล็กฟิสิกส์วันนี้เรามารับชมรับฟังกันว่าจะมีเรื่องอะไรที่จะมาพูดคุยกันเพื่อให้พวกเราได้สะสมความรู้กัน พอพูดถึงสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมต่างๆนะครับมันก็มีแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์หรือสิ่งต่างๆมาจากปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินี่แหละครับวันนี้ผมได้ทำการรวบรวมข้อมูลมาให้3ชิ้นนะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่อยู่ใกล้ตัวพวกเรานี่แหละครับลองดูกันว่าพวกเรารู้หรือเปล่าว่าสิ่งเหล่านี้มาจากไหน ชิ้นแรกครับ ตีนตุ๊กแกใช่ครับตีนตุ๊กแกที่พวกเราใช้ดึงแควกแควกนั่นแหละไอ้ที่พวกเราเอามาติดกระเป๋าเสื้อผ้าให้เกิดความสะดวกเวลาลอกติดแปะตีนตุ๊กแกนะครับมันมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าเวลโดรนะครับ ถูกประดิษฐ์โดยนักประดิษฐ์ชาวสวิสชื่อจอห์นเมสทรัสโดยเรื่องราวของที่มาเนี่ยก็แสนจะน่ารักก็คือว่าโดยตัวจอห์นเองนะครับเลี้ยงน้องหมาไว้และน้องหมาของเขาเนี่ยชอบวิ่งเข้าไปในดงหญ้ารกแล้วก็จะมีพวกหญ้าเจ้าชู้บ้านเรานั่นแหละครับติดตามขนออกมาเรื่อยๆบ่อยเข้าจอห์นเขาก็เอื่อมครับว่าต้องมานั่งปลดไอ้พวกตีนตุ๊กแกไอ้พวกหญ้าเจ้าชู้ให้น้องหมานะครับพอบ่อยเข้าครับก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมหญ้าเจ้าชู้ถึงติด ได้ดีและติดได้บ่อยเหลือเกินเลยทำการตรวจสอบครับพอทำการตรวจสอบพบว่าเมล็ดต่างๆของพืชที่สามารถติดตามขนของน้องหมามาได้เนี่ย มันมีลักษณะเหมือนเป็นตะขอเล็กๆหลายร้อยอัน คอยเกี่ยวขนอยู่ จากหลักการตัวนี้แหละครับจอห์นก็เอาหลักการตรงนี้ไปสร้างเป็นตีนตุ๊กแกโดยมี2ชิ้นส่วนนะครับถ้าเราไปดูในตีนตุ๊กแกเนี่ยมันจะมี2ชิ้นส่วนส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของห่วงนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของตะขอใช้ในการติดกันนั่นเองเห็นไหมครับ ตีนตุ๊กแกก็เลียนแบบมาจากตัวธรรมชาติ สำหรับชิ้นที่2นะครับก็เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์พวกเรารู้จักกันดีครับตัวที่ใช้แปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าก็คือเราเรียกว่าแผงสุริยะหรือโซลาร์เซลล์นะครับจากการศึกษาเท้าความกันนิดนึงก่อนครับพืชเนี่ยสามารถสังเคราะห์แสงแล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานเพื่อใช้ในการเติบโตเราเรียกกระบวนการนี้ว่าการสังเคราะห์แสงถูกไหมครับซึ่งมีการทำการศึกษาพบว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงพลังงานจากแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานของพืชอยู่ที่ 3-6% ส่วนโซลาร์เซลล์ที่พวกเรารู้จักกันดีเนี่ยมันใช้พวกสารกึ่งตัวนำ มาแปลงพลังงานจากพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยอาศัยหลักการปฏิกิริยา photoelectric effect ที่ค้นพบโดยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับตรงนี้เนี่ยอัตราการเปลี่ยนแปลงพลังงานอยู่ที่ 20% ต่อมาครับ มีนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเราสามารถเอาหลักการของทั้ง2ตัวก็คือทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็หลักการสังเคราะห์แสงของพืชเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้กัน เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าโดยเขาจะใช้แบคทีเรียที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ดัดแปลงพันธุกรรมและคาดหวังว่าตัวอัตราการเปลี่ยนแปลงพลังงานจะอยู่ที่ 10% ตรงนี้หลายคนบอกว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ ก่อนหน้านี้ครับมันมีงานวิจัยที่เขาดัดแปลงพันธุกรรมของแบคทีเรียนะครับ เป็นงานวิจัยของ มหาวิทยาลัยของแมสซาชูเซตส์นะครับเขาทำการดัดแปลงแบคทีเรียเนี่ยให้สามารถนำไฟฟ้าได้ เพราะนั้นความคาดหวังที่ว่าเราจะดัดแปลงพันธุกรรมของแบคทีเรีย แล้วเอามาผสมกับโซลาร์เซลล์เพื่อเพิ่มอัตราการแปลงพลังงานย่อมเป็นไปได้ ชิ้นที่ 3 ครับ อุปกรณ์สะสมน้ำค้างหรือ The Dew Bank นะครับ ในพื้นที่แห้งแล้งอย่างในทะเลทรายเนี่ยเราทราบกันดีว่าน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญมากต่อสิ่งมีชีวิต มันมีแมลงปีกแข็งชนิดหนึ่งที่น่าสนใจชื่อของมันก็คือแมลงปีกแข็งแห่งทะเลทรายนามิบครับ มันมีวิธีการหาน้ำดื่มที่น่าสนใจมาก โดยแมลงชนิดนี้นะครับจะคอยดักไอน้ำค้างในหมอก โดยวิธีการของมันก็คือมันจะหันหน้าเข้าหาหมอกครับ มันจะกดหัวตัวเองให้ต่ำลงแล้วก็ยกตูดตัวเองให้สูงขึ้น เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ปีกของมันเนี่ยสัมผัสกับหมอกอย่างเต็มๆ ปุ่มนูนบนปีกของแมลงชนิดนี้เนี่ยจะมีลักษณะสมบัติพื้นผิวแบบชอบน้ำหรือหมายถึงว่าน้ำสามารถเกาะได้ ทีนี้พอไอ้น้ำมันเกาะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งขนาดและน้ำหนักของไอ้น้ำก็จะมากขึ้นใช่ไหมครับ มันก็จะไหลสู่ส่วนหัวที่อยู่ต่ำกว่าตามแรงโน้มถ่วงนั่นเอง ซึ่งไอ้เส้นทางที่น้ำไหลผ่านไปยังส่วนหัวเนี่ยพื้นผิวตรงบริเวณนั้นนะครับจะมีคุณสมบัติก็คือไม่ชอบน้ำครับ ก็คือน้ำจะไม่เกาะน้ำมันก็จะไหลเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าปากของแมลง เห็นไหมครับ โอ้โหโคตรเจ๋งมากครับวิศวกรของอเมริกานะครับ เอามาสร้างเป็นโดมโลหะนะครับที่มีคุณสมบัติเหมือนกันเลย ซึ่งไอ Dew Bank ตัวนี้สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้คนในพื้นที่แห้งแล้งขาดแคลนน้ำดื่มนั่นเอง เป็นไงครับ3สิ่งประดิษฐ์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติที่ผม รวบรวมมาให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสะสมความรู้ไปอีก 5 นาที ตอนนี้เรามีความรู้เพิ่มไปรวมกับของเก่าแล้วเป็น 10 นาทีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเราจะได้รู้ว่าตอนต่อไปเราจะรู้อะไรใน 5 นาทีได้บ้างสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ